อือหือ
สั่งไม่ถูก
นี่แหละ หรูสุด
อืม
เอาเปล่า
สั่งไม่ถูกเลยอ่ะ
อ้าวอยู่ในปากข้าวอยู่แล้วกาวก้าวไกลเลย โอ้โหเป็นไง
แค่นี้ยังเปิดขายได้อ่ะมีพื้นที่
ขายเบียร์ขายเบียร์นี่ขายเหล้าขายเบียร์
โอ้
คือแบบเจ๋งอ่ะ
นี่แค่นี้ก็ยังเป็นร้านได้
โอ้โหแม่เจ้า
แลม สเต็กแกะ
อืม
สเต็กแกะดูประตูเข้าน่ารักมากเลย
อืมอืม
โอ้ย
เฮ้ยพี่ก็เลื่อนว่ะ
ลื่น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 หมดเลย
เขาเดินกันเป็นอ่ะ
เขาจะมีทักษะในการเล่นสกีอยู่แล้วไง สมัยนี้เป็นกรุ๊ปเลย
อืม
โอ๊กแบบ
เฮ้ยตัวนี้มันไม่น่าจะมีอะไรละ เราจะเดินซ้ายไหมครับท่าน พนะท่าน
เดินซ้ายดีกว่าค่ะของจริง
ไป ก็เออ มันเป็น สังคมมันเป็นเศรษฐกิจ
โฮปแลนด์รู้ไหมคืออะไร
ไม่ทราบฮะ
เหมือนไอ้นี่ไงเหมือนกับพริตตี้ พิตตี้พริตตี้อ่ะ
โอ้
นี่ไง
โอ้
โซฟแลนด์ก็คือว่าผู้หญิงมาอาบน้ำให้อ่ะ
มัน อืมโลกกระโป
เออ
โอ้แม่เจ้าน่าลองมาก เฮ้ยข้างวัดหรืออะไรเนี่ย ไกด์ ดู มันวัดหรืออะไรเนี่ยข้างหน้า ไอหิมะหนาเตอะเลยอ่ะ อืม นี่ครับ
อืม
เอ็กโซดัส ที่นี่มา
พยายามมองหาสัญลักษณ์อยู่
ไม่เจอโรงหนังเลยว่า
อ่า
โรงหนังจะอยู่ไหน
นะนี่เป็นเส้นโลกีนะฮะ
โอ้นี่ เฮ้ยไปเรียกอย่างนั้นดิ ก็เป็นเส้นที่ น่าสนใจมาก นะครับ อืม ผมจะเสียวโดนกระทืบชิบหายเลย เออผมเป็นแค่มาเฟียกองถ่ายนะฮะ ผมไม่ต้องการมาจบชีวิตที่ ดินแดนของจริงนะฮะ ของจริงก็คือที่นี่ เป็นต้นตำรับ นะฮะยากุซ่า ผมกลับไปก็จะซึมซับวัฒนธรรมของ ยากุซ่าเป็นเป็นยากุซ่ากองถ่ายนะครับ โห ดูนี่ครับ เพราะน่ากลัวมาก ไม่กล้าเลยนะฮะ ใช่ทั้งนั้นเลย โอ้โห ทั้งนั้นนะครับอะไรเนี่ย น่ากินนะฮะ
อ๋อไม่รู้ไป
ดูจักรยานที่นี่ เฮ้ยผมเหนื่อยมาก
มีเส้นเทาอีกอ่ะ
อืม รถเลี้ยวโอ้โหรถ เอ็ม เค น่าจะรถโรงแรมแล้วเปล่าหรือ เอ็ม เค โอ้โหเขา
มีมีไฟ
ลื่นหมดเลยฮะลื่นหมดทุกคน
นี่โรงแรมเรายังด้วย ต้อง
อืม
ล็อกหนึ่งเดินตรงนี้ไปนะแต่ว่าเรายังไม่ได้เดิน
ไปไป ไงเกือบไปแล้ว แสดงว่าไม่ใช่ละ
ต้องมีตะปูด้วยเหรอ
อืม คุณเห็นไหมครับว่า คือแค่ยืนเขาก็เท่แล้วนะฮะเพราะว่า เขาเป็น เขาเป็นแบบสไตล์อ่ะ เขาคือใช่มันไม่ใช่คือผมอ่ะ เขาคือใช่แต่ไม่ใช่คือผมคุณงงไหมเนี่ย เขาคือใช่แต่ไม่ใช่คือผม โอเคปะครับ โอ้ my god โอ้ยเหนื่อย คือไกด์เขาก็แบบว่ายัง เดินไหวแต่ผมไม่ไหวแล้วนะฮะผมน้ำหนักตั้ง เก้าสิบโลแล้วก็เมื่อกี้ไกด์เขาว่าจะกินราเมงต่อ แต่ผมเห็นว่า เมืองไทยมีไงผมก็เลยไม่อยากเข้า เนี่ยอะไรเนี่ยไกด์ เออย่างย่างปิ้งปิ้ง มีน้องมีน้ำไหม อ๋อร้านเบียร์ร้านเบียร์ เบียร์เป็นหลัง
ใช่เนี่ยเป็น beverage ป้ายมีบอกอยู่
แปลว่า
เครื่องดื่ม
อ๋อ
พวกวิสกี้พวกอะไร เออเวลานั่งดื่ม
อืม โอ้ยกู
ไปไปกินไอติมก็เกรงใจ
กินกินกิน
ไม่ใช่เราไปซื้อนี้กันดีกว่านะที่แบมบูบอยมันจะผ่าลาดหิมะ
โอ้ยข้าย
ตักกิน
ก่อนที่คุณจะไปกินอะไรก็ พาผมไปนั่งสักบัตรหนึ่งได้ไหมฮะ ผมไม่ไหวแล้วครับ
คาเฟ่
โหเป็นอย่างนี้ลุงหงอกก็เดินไม่ไหวหรอก นี่อะไรอ่ะนั่นน่ะ
ตอนนี้อะไรก็ได้แล้วใช่ไหม
ไง ดูเป็นไง
โอเด้งโอเด้งร้านนั้น นี่โอเด้ง
โอ้ย
อืมน่ากินนะ ดูซิดูซินี่ขายโอเด้งค่ะร้านนี้ อืมทางเข้ามิดชิดมากเลยอ่ะ ลองนะ อ่ะระหว่างรอ